สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาชวนเล่นเกมอีกแล้วนะฮะ เป็นเกมเก่าในอดีตชื่อว่าเกมว่า Bridge เกมสร้างสะพาน เกมสร้างสะพานตัวนี้เป็นเกม เรียกว่าเกมเริ่มต้นของ Bridge เลย เพราะเดี๋ยวนี้เกมสร้างสะพานปัจจุบันนี้ เท่าที่เห็นเป็นเกมแบบ 3D ไปแล้ว แต่อันนี้จะเป็นเกมแบบ ธรรมดาแบบภาพทำกราฟิกธรรมดาง่ายๆ แต่ก็ใช้ความคิดในการเล่นนะฮะ เกมพวกนี้เกมนี้เนี่ยยังมีให้ดาวน์โหลดใน Google นะฮะลอง search หาใน Google ดู ถ้าใครสนใจลองไป search หาดู มาดูกันนะฮะว่า เกมเป็นยังไงผมเข้าเกมแล้ว ผมเข้าเกมผม สตาร์ท นะแล้วก็มีเลเวลที่1ให้ อันนี้เลเวลที่1พอดีอันนี้เขามีของเก่าอยู่แล้ว เราลบของเก่าทิ้งไปก็ได้ คลิกขวาใช้คลิกขวาเอานะฮะคลิกขวาเอา มันก็จะหายไป หรืออย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมไปลบออก นะ กด exit ออก เนี่ยผมลบ2ตัวนี้ อันนี้มันคือเกมไหนเวลาเราเล่นด่านที่1 2 3แล้วมันจะมีตัวนี้ให้ ผมลบทิ้งไป นะเอาเข้าเกมใหม่ เรากด start เกม เลเวล1สังเกตนะฮะ เกมเขาจะมีให้เราอยู่ 2,000 บาทนะ 2,000 ดอลลาร์ 2,000 ดอลลาร์ นะฮะ และนี่มี zoom in zoom out นี่ zoom in zoom out นะฮะ ตอนนี้วิธีการสร้างก็คือสร้างสะพานนะฮะ คลิกแล้วก็ลากธรรมดานี่แหละนะแล้วก็ปล่อย มันจะลากเกินไม่ได้ มันจะมีระยะ ปุ๊บ แท่งหนึ่งก็พอคลิกตรงจุดนี้ แท่งหนึ่งก็ เหลือ หายไปแล้ว100 ดอล นะฮะ เราจะมีงบอยู่แค่ 2,000 เรียบร้อย นะ 2,000 ดอล ตอนนี้ เราก็เทส เราสร้างสะพานเราบอกว่าเราเอาแค่นี้แหละ ลองดูซิว่าผ่านไม่ผ่าน กดที่ตัว T ฮะ ตัว T ตัวนี้ กด T ครั้งที่1เราก็จะเห็น ตัวดูท่าทางสะพานจะอ่อนยวบยาบรอดหรือเปล่าไม่รู้ เห็นตัว A นะ กดตัว A เนี่ย จะเห็นว่า ไม่มีปัญหาอะไร ลองกดตัว T ครั้งที่2ปึ๊บโหเกือบพังแดงเห็นไหมเห็นแดงเลยตะกี้นี้เกือบพัง แต่ก็ผ่าน มาดูเลเวลที่2เลเวลที่2เหมือนกันมีเงินให้ 3,000 บาท 3,000 ดอล 3,000 ดอล นะ กดตัว T <laughs> แค่นี้ก็พังแล้วนะฮะ Escape T หนึ่ง ESC ฮะ จากนั้น เราก็สร้างตามจุดที่เขามีไว้ให้ ลองกดตัว T test ดู นะลองกดตัว T ทีดูผล เห็นไหมพอมันแดงปุ๊บหักเลยรับไม่ได้ไม่ผ่าน กด escape ทีหนึ่ง เราก็ สร้างยังไงดี อย่างนี้ ลองดูสิ แล้วคลิกขวาทีหนึ่งนะ กดตัว T กดตัว T โอเคผ่านนี่คือเลเวล2ผ่านแล้ว นะ next level ไปมันก็จะมี3 4 5ลองเล่นดูนะฮะใช้ความคิดดียิ่งมาดูด่านที่3เห็นไหมด่านที่3 zoom in นะ zoom out มันก็จะใช้ความคิดอีกนะใช้ความคิดอีกเยอะเลยในการสร้างว่าจะต้องวางยังไงออกมาเป็นยังไง นะ นี่ ลองเล่นดูนะครับสนุกดีลองช่วงนี้ว่างๆนะฮะโควิด -19 กำลัง เล่นเมืองไทยอยู่ก็นั่งเล่นเกมแบบนี้สนุกดีครับ ขอให้โชคดี กับ เกมพวกนี้นะฮะสนุกดีสนุกดี